สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน โดยวันนี้จะมีคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่น หลังฟุตบอลเจลีกคู่ระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่จะออกไปเยือนอูราวะเรดไดมอนด์รายชื่อในเกมนี้ของชนาธิปนั้น ไม่มีรายชื่อเป็น 11 ตัวจริง และตัวสำรองให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ โดยผลการแข่งขันของล่าสุดของทั้งคู่นั้น อูราวะเรดไดมอนด์ชนะเซเรโซเอสเพาไป2-1 ส่วนคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้น เปิดบ้านชนะกาปะโอซาก้าไป4-0 จบเกมการแข่งขันคู่ระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปเยือนพ่ายต่ออูราวะเรดไดมอนด์ไป3-1 ทำให้หลังเกมในนัดนี้ได้มีความคิดเห็นแฟนบอลญี่ปุ่นได้มีความสนใจอยู่มากนะครับ เรามาลองฟังความคิดเห็นกันนะครับ เริ่มจากคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคอมเมนต์แรกก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์แรก วันนี้ช่วยไม่ได้ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ฉันคิดว่าในเชิงบวกหมายความว่าการกลับมาของ 9 คนจะอยู่ประมาณวันพุธและวันเสาร์ในสัปดาห์หน้า แมตช์ระหว่างมารินอสจะยากในกว่าวันนี้ แต่นี่คือช่วงเวลาที่กองเชียร์เป็นแรงบันดาลใจ คอมเมนต์ของท่านต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับความภาคภูมิใจและการทำงานหนักของคุณของทีมเซเรโซ คอมเมนต์ต่อไป มันน่าผิดหวัง แต่ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ครั้งต่อไปจะทำให้ดีที่สุด คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ สู้ๆ นะ เราโชคร้ายจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ คอมเมนต์ท่านต่อมา การหายไปของชนาธิปในวันนี้หมายถึง คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันสามารถขอบคุณสำหรับการเล่นในเกมนี้ ขอบคุณมากๆ คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณมากสำหรับการทำงานหนักของคุณ แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่น่าผิดหวัง แต่ก็ไม่มีใครยอมแพ้จนจบ ขอบคุณฟรอนตาเล่ คอมเมนต์ต่อไป ขอบคุณมากสำหรับการเล่นภายใต้สถานการณ์นี้ เราขอขอบคุณ คอมเมนต์ท่านต่อไป ขอบคุณสำหรับการแข่งขันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ฉันหวังว่าผู้เล่นจะฟื้นตัวโดยเร็ว คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ น่าเสียดายฉันรู้สึกสงสารผู้เล่นมาก ผู้เล่นที่ไม่สามารถเดินทางได้ ยิ่งน่าหงุดหงิด มาสร้างความทรงจำดีๆส่งท้ายฤดูกาลนี้กัน คอมเมนต์ต่อมา ขอบคุณที่เล่นแมตช์นี้ แม้ว่าเราจะยังไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็ตาม คอมเมนต์ของคนต่อไป ฉันรอคอยวันที่เราจะได้ต่อสู้กันอย่างดีที่สุด ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ และคอมเมนต์ของท่านสุดท้ายนะครับ ทีมคาวาซากิ ขอขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณมากสำหรับการเล่นแมตช์ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาสู้กันอีกครั้ง ในสภาพที่สมบูรณ์ ขอขอบคุณทีมฟรอนตาเล่ จบไปแล้วนะครับ กับความคิดเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ เป็นมุมมองและความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ถูกใจตรงไหน ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ